เจริญพรค่ะคุณโยม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเดือนแห่งความรักที่ผ่านมา บางท่านก็คงกำลังมีความสุขนะคะ พอได้เจอกับคนรู้ใจ ได้อยู่กับคนที่รู้ใจ แต่บางท่านก็อาจจะมีความทุกข์ความเศร้า พอต้องเลิกลากับคนที่รัก แล้วก็ต้องจากกัน ไม่เป็นไรนะคะ แม่ชีขอเป็นกำลังใจให้ เพราะแม่ชีเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก พอต้องสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักจากอุบัติเหตุ ไม่มีแม้โอกาสที่จะบอกลากันสักคำ ฉะนั้นแม่ชีถึงเข้าใจว่ามันเศร้าแค่ไหน มันเหงาและว้าเหว่เพียงใดนะคะ ฉะนั้นแม่ชีก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกๆครั้งที่แม่ชีเริ่มที่จะเศร้า หรือเมื่อคิดถึงอดีต เราจะต้องเสียใจ แม่ชีก็จะบอกกับตัวเองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจบไปแล้ว ไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรม ทุกครั้งที่ความเศร้าเกิดขึ้นมาในใจ แม่ชีก็จะบอกตัวเองอย่างนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ชีรู้สึกถึงสภาวะที่เมื่อคิดถึงอดีต คิดถึงคนรัก ความเศร้ามันไม่เข้ามาในใจอีกแล้ว แม่ชียิ้มได้กับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เห็น เปรียบเสมือนภาพของน้ำที่หยดลงไปใบบัว ที่น้ำไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในใบบัวได้ แม่ชีถึงเข้าใจสภาวะนั้นว่า การอยู่กับทุกข์แบบไม่ทุกข์มันเป็นยังไง มันสามารถยิ้มได้ ไม่มีน้ำตาในใจอีกแล้ว ฉะนั้นแม่ชีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่ชีก็ขออวยพรนะคะ ให้กับคู่รักทุกๆคู่ ให้ได้พบคนที่ถูกใจเป็นคู่บุญคู่บารมี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ซื่อสัตย์และมีเมตตาต่อกันนะคะ โดยเฉพาะการให้อภัย เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้ว ท่านก็จะยิ้มได้เมื่อนึกถึงอดีต เพราะท่านได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว ไม่มีข้อบกพร่องใดๆต่อกันและกัน สำหรับท่านที่ไร้คู่ และยังปรารถนาที่จะมีคู่อยู่ แม่ชีก็ขออวยพร ให้เจอคนรู้ใจ เป็นคู่บุญคู่บารมี ส่วนคนที่เห็นทุกโทษกับความรัก กับการยึดติดของความรัก แม่ชีก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่าน ดูแลรัก คนรอบข้างให้มากๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกคนเราทุกคนต้องจากกันอยู่ดี ไม่ว่ารักกันแค่ไหน เจริญพรค่ะ <laughs>